แม่มดปะทะกับมอนตัวใน เก้าสิบเก้า Night in the Forest ก่อนไปดูกัน ถ้าใครอยากได้ไซบอร์กกดไลค์ติดตามและคอมเมนต์ไว้ ไม่เหรอ โดน แต่ถ้าใครยังไม่มีแม่มดหรือไซบอร์กก็ไปดูได้ที่มองอยู่ วันนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าพาแม่มดเนี่ยมันตึงกันจริงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่ไม่รู้ skill ของคลาสแม่มดเนี่ยก็จะมี skill ที่หนึ่ง สร้าง damage ประมาณ หกสิบ หน่วย หรือว่าจะสุ่ม debuff ใส่มอน skill ที่สอง ถ้าโยนโดนเพื่อนเนี่ยจะฮิวให้เพื่อนนิดหน่อย skill ที่สาม ทุกๆขวดยาที่ใส่มอนเนี่ยจะทำให้มอนติดพิษเล็กน้อย ถ้ารู้ skill กันแล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันต้องใช้ขวดกี่ขวดในการหวดมอน แต่ก่อนอื่นขอสร้างฐานแป๊บ โอเค ในคลิปนี้พี่ขอบอกไว้ก่อนว่าเราจะลองกับการตีมอนทุกตัว หนึ่ง กระต่าย สอง หมาป่า สาม หมาป่าอัลฟา สี่ หมีสีน้ำตาล ห้า หมีขาว หก จิ้งจอกอาร์กติก แปด แมงป่อง เก้า ลัทธิขวาน สิบ ลัทธิถือหอก สิบเอ็ด ลัทธิหน้าไม้ ส่วนพวกที่พี่หาไม่เจอเนี่ยเราก็จะประมาณประมาณจาก เอช พี ของมันกัน แมมมอส เอช พี แปดร้อย แมมมอสไฟ เอช พี ห้าร้อย ราชาลัทธิ เอช พี หนึ่งพัน พวกปู่กระบาด อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่า เอช พี เท่าไหร่ แต่คิดว่าไม่เกิน สามสี่ ทีเนี่ยน่าจะแตกแล้ว อืม ตอนนี้ก็มีเวลาเหลือๆนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพี่ตะลุยเขาวงกตกันหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นมันก็ต้องเริ่มจากเกมยิงเป้าก่อน ชิวๆไอ้น้อง บาส อืมพี่ทีมชาติไอ้น้อง easy easy เกมปลาห่วง เอออันนี้แม่งอาการน่าเป็นห่วงจริงแล้วแต่ก็โอเคโอเค ได้แล้ว ต่อไปเราไปเดินสำรวจกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้กูสู้คนนะเว้ย
A few moments later.
อ้าวไงแวมไพร์
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Run.
ต่อมาเรามาเดินตามลูกศรกันดีกว่า พอเดินแล้วก็จะมาเจอกล่องแบบนี้ไหนดูดีว่าจะเปิดได้อะไร เออถ้ากลุ่มแวมไพร์มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะเนี่ยแล้วคิดยังไงกับอีเวนต์และคลาสนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์